มีไหม อุ้ยดึงดึงดึง โอ้ <laughs> พันติดมาเอาดู ปลาดุกน่าจะใส่โลครับตัวนี้ ไม่ วันนี้พันติดก็มาหาเห็ดไกลๆกันครับดูมันไหวดูมันไหวอู้หู น่าจะใส่โลพี่น้อง
ไหนล่ะ
น่าจะใส่โลครับ
อู้จุกดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโล
ตัวเยอะตัวเยอะมันทำตัวเยอะ
อู้อู้อู้
อู้เนี่ยเนาะ
ออด
หรืออามอามได้
ไม่ ดงเห็ดดงเห็ด มา เดี๋ยวดูพันติดเอาพึ่งก่อน สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับ เจอกันนี่แหละครับน้องทามหากินริมคนาเนาะ วันนี้จะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศการใส่เบ็ด แต่ไม่ได้นอนคืนครับ หลังจากเราไปใส่คลิปที่เหลวมาเขียดเหลืออยู่ประมาณสัก สามสิบตัวผมก็เอาเบ็ดมาแค่สามสิบคัน ก็ไปรอลุ้นกันเนี่ยไม้ผมก็อยู่ประมาณนี้แหละครับข้างหลังเลย กับเบ็ดสามสิบคันลูกเหยื่อเหลือก็เหยื่อเขียดเหมือนเดิมครับ นี่
ทำวันนั้น
ประมาณนี้ ก็
จะวันนั้น
เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับ
จะวันนั้นไม่ไม่
ว่า หมายจะสวยไหมพื้นที่ดักจะโอเคไหมสำหรับสามสิบคันเรา ไม่น่าเกินชั่วโมงก็น่าจะเสร็จครับตอนนี้ก็ห้าโมงหน่อยๆละ โอ้ยไม่น่าสิบวมๆ <laughs> อดนอนสองคืนนะครับไปละ ลุยกันเลยครับ
ไม่เห็นวะ
เริ่มขั้นแรกกันเลยครับกับเรือเครียด เรือใหญ่ป๋าใหญ่ครับพี่น้อง
เรือเขียดตะโม
ใหญ่ใหญ่งูใหญ่ครับพี่น้อง งูขนาดสอง
ทำแล้วกูดักเรา กูดักเรื่อง
ฮะ
อะไรมึงอย่าลืมกูนะ บา
เหยื่อเขียดเหมือนเดิมครับ
วัน
เหยื่อใหญ่
ไม่มียาดอก
ปลาก็ต้องตัวใหญ่
แล้วมึงเอากบใส่เนาะ เนาะ ดักเนาะ
เป็นมา
ดักกันอยู่หน้าอย่างนี้ เหยื่อเขียดตะโม ข้าวปก
ซอย
ไปแล้วก็ตัวแล้ว
ใส่ประมาณนี้นะครับขาหนาถึงหนามพอดีครับผม
มันเหลือตั้งแต่วันนั้น โอ้ยมากกว่าอย่างดีนะเว้ย มันเป็นศูนย์แล้วที่นี่มีเป็ดดิ ดูขนาดขนาดในอ่างอะ ในอ่างมันก็เป็นศูนย์นั่น อยู่ที่กูพูดมามีตัวเท่าที่กด แต่แต่เดือนไม่อดหรอก พูดเลยคนหลังข้าม โอ้ เออถอดเออถอดได้
โอ้ เฮ้ยพี่น้องเสียงบ่วนในน้ำมันกินบุ๊บเลยวะ
อะไรครับ
เสียงบ่วนเมื่อกี้นี่บุ๊บ
ก็ยังบอกตัวใหญ่ว่าตัวใหญ่
โอ้เดี๋ยวรุ่นอยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวเครียดด้า ไปเดี๋ยวใส่ยาวๆเลยครับ สามสิบคัน
กูเห็นกูสงสารกูเห็นไอ้เห็นไอ้ต้นมันน่ะ กูเห็นต้นมันเขียดด้วย โคตรสิบโล ดีมั้ย ลองคุยเลย
คันสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไป วันผมใส่กันนู่นลองนู่นข้ามกันคนละฝั่งครับสองบิ่ง ยาวไปนู่น ขึ้นไปรถกันเลยครับ <laughs> เขามาป่ายูคาครับ โอ๊ย รอหลุ่นกันครับตอนกลางคืน อาจจะเอาเบ็ดมาเสริมอีกประมาณสักสิบหลังอยู่พี่น้อง
บางทีเอามาจากห้าสิบหลัง
ที่สวยๆที่สวยๆนี่ข้างหน้านี่ก็ยังไม่ได้ดักเลย พานอามก็
พอที่จะมา
พานติ๊กก็มาเรียนด้วยเก็บเห็ดได้ พอได้ต้มพอได้แกงครับ
ได้ละ
ไปเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านกันเลยครับ มารอลุ่นเบ็ดรอบแรกด้วยกันนะครับเนาะตอนคืน ครับได้เวลายามเบ็ดรอบ กลางคืนกันแล้วครับผม ไปดูคันแรกกันเลยครับ โอ้ย คันแรกก็เหยื่อก็ยังอยู่นะครับ คันที่สองโอ้คันนี้รอยโดน มันจะรอยโดนกัดครับ หัวค่ำ เดี๋ยวใส่เหยื่อครับผม ดูเบ็ดรอบแรกเสร็จแล้วครับ โอ้ มีแต่รอยพันครับผม แต่ยังไม่มี ติดสักตัวครับสำหรับเบ็ดสามสิบคันเนาะ <laughs> หรือว่าจะเหี่ยวนี่ไม่เหี่ยวหรอกนะ ต้องมารอดูกันตอนเช้าแหละครับ ตอนคืนยังไม่โดนเนาะ ไม่น่าเป็นไปได้สิครับมาเหี่ยวเพราะว่าปลาเต็นดินในหัวขนาดเต็ม มารอลุ้นตอนเช้าครับผม สำหรับคืนนี้ก็ บอกราตรีสวัสดิ์กันตอนนี้แหละครับผม สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีตอนเช้าครับผม ไปดูเบ็ดด้วยกันครับ <laughs> หลังจากเมื่อคืนเราแห้วมา ไม่ได้สักแต้มเนาะตอนเช้ามาลุ้นกันว่าจะได้ไหมเนาะ คันแรกของเรา อุ้ย อย่าหมด นู่นเบ็ดเอเบ็ดโฟมเห็นไหมครับเนาะตรงปลายนิ้วผมเนาะ เบ็ดโฟมพันติดเหมือนมันเคลื่อนที่อยู่นะ เพราะว่าตอนตอนแรกที่ใส่มันอยู่ตรงนี้แต่ทำไมนี่มันไปอยู่ฝั่งนู้นนะโท ลุ้นเบ็ดด้วยกันเลยครับ มีแต่รอยดึงอย่างดีดีนะครับแต่ว่าไม่เห็นไม่ค่อยโดนป่าเนาะ โอ้บุกป่ายูคามาเลยครับมองไปไกลๆนู้นเห็นแต่คันกดแต่ยังไม่ได้ดูนะครับว่ามีป่าไหม เห็นไหมครับ คันกดน้ำเลย มีตัวหรือเปล่า นี่คันกดยังขับครับ มีไหม อุ้ยดึงดึงดึง โอ้ <laughs> พันติดมาดู ปลาดุกน่าจะใส่โลครับตัวนี้ ไม่ วันนี้พันติดก็มาหาเห็ดไกลๆกันครับดูมันไหวดูมันไหวอู้หู น่าจะใส่โลพี่น้อง
ไหนล่ะ
น่าจะใส่โลครับ
อู้ตัวกูดี ไปเยอะไปเยอะมันทำไปเยอะ
อู้หูอู้
อู้เดี๋ยวนะ
ค่อยเด้อค่อยเด้ออ้ามอ้ามเอาผักเอาถุงไหมเอาถุงไหม
น้ำบัว
มุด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  มุดมุดมุด ของตักมาเดี๋ยวมาดา อามช่วยพันติดไหม
ถอดเบ็ดออกนะ
ไม่ต้องนะตอนแล้ว
นี่ใหญ่จริงๆพี่น้อง
ไม่กล้ายกว่ะ
มันจะใส่โลได้อยู่ในตัวนี้
โอ้อย่าอย่าอย่าบิดอย่าบิด
นี่นี่ข้างล่าง ฮือตัวพี่น้องฮือ โอ้เจ้าของนามาพอดีเลยนี่แหละเจ้าของนา <laughs> เดี๋ยวนะ ให้เขาเห็นไม่ได้เด้อให้เขาเห็นไม่ได้เด้อนี่ให้เขาให้เขาเห็นไม่ได้เด้อ
พอเถอะ
ให้เขา
เออ
ให้เขาเห็น
เออเนาะ
โอ้พี่น้องดูตัวอื้อ
เออ
เจอแล้วพี่น้องฉลามน้ำจืดดูมือผม หัวเจ้ามือพี่น้อง ฉลามน้ำจืดฉลามน้ำจืด ดูในกล่องคือยังซี่หน่อยๆเฮ้ย ติดแบบนี้ไม่มีเปอร์เซ็นต์ไม่มีรุดนะบงตรง
ดูความที่ขาดกันเลย
อืม
เอาเห็น
ผมว่าจะไม่มีตัวเดียวหรอก
จังคัก จังคักบักสังอันนั้นนะ
มันต้องมีมากกว่านี้
อันนั้นเดี๋ยวติดไหมล่ะ
ไม่รู้ปลากลม
เออนี่กลมๆเนี่ยอันนี้ก็นิ่งเปี้ยเลยเด้อ ฮ่ามาแล้วพี่น้อง ไม่กล้าเอาขึ้นครับมันใหญ่โพดให้ปานติดเอาขึ้นให้มันติดมาหาเห็ดซึ่งว่าเจอเห็ดข้างในเดี๋ยวผมพาไปถ่ายดูพี่น้อง ฉลามน้ำจืด
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงลองจับเต็มโคเต็มกำ
เจ้าฉลามน้ำจืดพี่น้อง แต่ถือว่าไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะนี่
ยังไม่ต้องเขายิง
เออ โอ้โอ้โอ้ อา เจ้าฉลามน้ำจืดพี่น้อง อือ ใจจริง มาจากไหนไม่รู้ ไอ้ โอ้ ถึงว่ากลางคืนเหี่ยวแต่ตอนเช้าก็ได้ตัวเดียวก็พอเลยแหละนี่เสียงพระอ้าวว่าข้างหน้าก็กลมเหมือนกันแต่ไม่รู้จะติดไหมแล้วอยู่ประมาณสักสามสี่คันนี่แหละครับ มันหมาครับผม โอ้ฟุกครับผมไม่เคยดักได้ปลาดุกใหญ่ขนาดนี้มาก่อนครับ ไม่
ใหญ่กว่านี้
ผมว่า น่าจะไม่ขาดโลนะครับตัวนี้
นี่คือใหญ่กว่านี้
กินวินวินนะครับ อุ้ยเกือบจะรุดด้วยพี่น้อง แล้วมันดึงน่าจะติดแต่คืนนะ โอ้ เบ็ดของผมก็ ใช้งานได้อยู่เด้พี่น้องนี่คันน้อยๆเห็นว่าน้อยๆอย่างงี้ อ่อนยวบยวบยวบนะครับ <laughs> ถึงว่าคันไม่ใหญ่ มันไม่แข็งเนาะจังว่าช่วงมันดึงอาจจะยวบยวบยวบอย่างงี้ มันก็อาจจะแบบว่าช่วย support แบบ การกระแทกแบบมันหักนี่เนาะ เขาถุงดีกว่าพี่น้อง ไปลุยต่อครับเราอยู่สามสี่คัน ไอ้พี่น้องมาเจอของดีครับผมผ่านติดเจอของดี
นี่กำลังขึ้นเลย
อะไรเอ่ยเห็ดอะไรเอ่ยโอ้ย
เห็นไหมนี่นี่ ดูดิ
เห็ด
ดูนี่ข้างดูนี่
อะไรเอ่ย
อู้ดิเต็มเลยนี่
เห็ดอะไรสีม่วงๆครับผม นู่นอีกอย่างหลายนู่นนู่นนู่น โอ้นี่กำลังขึ้นโอ้ยเต็มเลยพี่น้อง นี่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  นี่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  นี่นี่พี่น้องเห็นไหมนี่ กำลังขึ้นอู้ดิเต็มเลยนี่ โอ้
เราไปดูป่าอีกป่าหนึ่งป่าหนึ่ง
นี่ดูนี่อู้นี่กำลังขึ้นพี่น้อง นี่ต้องถมไม่คืนไหมนี่ โอ้ นี่เต็มเลยครับ เห็ดเห็ดขมนี่ที่ม่วง
เห็ดขม
เอ๊ะเต็มเลยพี่น้องเอ้ยโอ้โห นี่กำลังขึ้นเป็นเชื่อเต็มเลยครับ
นี่อ้ามนี่ นี่ มันกำลังขึ้นเพมันอยู่ข้างใต้
นี่ กำลังขึ้นอู้นี่ นู่นอีก นี่นู่นเห็นดอกน้อยๆนู่นแม่นหมดเลยนะครับนู่น โอ้ กูเบ็ดมา ป้าเจอดงเห็ดพี่น้องเห็ดอะไรไม่รู้ แม่ดู เป็นดงเลยครับ อืม ดงใหญ่เลยเนาะ เห็ดอะไรอุ้ยเจอของดีพี่น้อง ตอนนี้มีของดีกว่าเห็ดครับ อู้นี่เต็มเลย แม่ดงเห็ดพี่น้องดู แต่เราเจอของดี นู่น เราเจอนิ่มพี่น้อง อุ้ยหัวน้ำหวานเต็มเปี้ย โอ้สุดยอดสุดยอด เฮ็ดก็หลาย
ดูดูดูไปดู
ดูดิพี่น้อง ออด
ไปดูอาร์มอาร์มได้
แม่ ดงเฮ็ดดงเฮ็ด มา เดี๋ยวดูพันติดเอาพึ่งก่อน งานของเราออกมาแล้ว <laughs> เกือบล่างพี่น้องอันติด ไหนเฮ็ดพานอามอยู่ไหนไหนเก็บใส่กระเป๋าแล้วนี่ โอ้ ป่ายุคราป่ายุคราที่ไหนสักแห่งในประเทศไทย
ถูกต้อง
<laughs>
มันยังไม่กิน
กูเบสเสร็จแล้วครับผม สำหรับสามสิบคัน กลางคืนก็เหี่ยว <laughs> ตอนเช้าก็เกิมเหี่ยวครับดีแต่ปลาดุกมาตัวหนึ่ง ถือว่าใหญ่เลยนะครับ พอได้ให้คนถอดทำยานมจีนครับพี่น้อง เฮ้ย เพิ่งเคยได้ปลาดุกใหญ่ประมาณนี้ก็ เท่านี้แหละครับสำหรับเบ็ด สามสิบคัน <sighs> ครับผม ก็ เหมือนเดิมแล้วครับ ใครที่ชอบการให้อยู่หากินผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องทามเนาะ ยังต้องการคน support อีกเยอะเลยครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ไปด้วยเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็มันหมานครับผม คลิปหน้าจะไปที่ไหนหรือจะใส่อะไรก็ ฝากกด ติดตามไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องค้างก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สายแล้วพี่น้อง เจ็ดโมงกว่าแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม ไปแล้วครับ เออพอได้ให้คนเฒ่า ทำน้ำยาขนมจีนปลาดุกปลาดุก